กระหม่อมฉันเอ่ออ๋อ กระหม่อมฉันอยากอยากเสวย ยำอันทะปัสสาวะอาชานะพะยะค่ะ มีไหมพระข้าสมเด็จพ่อเสียแม่
แค่ฟังสำเนียงพูดก็ยากแล้ว
เสด็จพ่อ
สั่งอาหารมายากกว่าอีก
เออก็บอกว่าให้ผู้ชายคนนี้เขาไปถุยลิ้นทิ้งก่อนดีกว่าพี่
เอ้ยลูก สำเนียงทางบ้านเขาอาจจะเป็นแบบนี้
เคยถุยแล้วแต่มันไม่หลุดนะพะยะ
โอ้ยได้ยินนี่เขากระซิบกันลูก นี่ไอ้หนู
มีไหม
พ่อเกรงว่าเมนูนี้เมืองพ่อจะไม่มีนะลูกสั่งเป็นอย่างอื่นแทนได้ไหมลูกฮะ
มันก็มีทุกเมืองอะเนี่ยหม่อมพ่อ
เมืองพ่อไม่มีลูกทำไม่ได้
ยำอันทะปัสสาวะอาชา
อะไรอะลูก
นี่ไงตรงตัวเลยยำคือยำ
อ่า
อันทะคือไข่
อ่าฮะ
ปัสสาวะคือเยี่ยว
เออ
อาชาคือม้าองค์ราชบุตรอยากเสวยยำไข่เยี่ยวม้าพุทธเจ้าข้า ยำอันทะปัสสาวะอาชา
เออ พอดีเมืองพ่อไม่ได้เรียกแบบนี้เมนูแค่นี้เองลูกทำง่ายๆแล้วเดี๋ยวพ่อให้แม่ครัวทำให้อยากเสวยอย่างอื่นอีกไหมลูกฮะ
เอ่อ อยากจะเสวยพระข้าเสด็จพ่อ
โอ้ย มีวุ้นแปลภาษาไหมฮะ
อยากจะเสวยอะไรฝ่าบาท
เสวยอะไรบอกมาแล้ว
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย เอ่อ ผิวหนังมฤคาแสงสุริยาโสดนะพะยะค่ะ
โอ้โห หนักกว่าอันทะปัสสาวะอาชาอีก ไอเออ รัชดา รัชดา
อ๋อ
ไอ้หนู
มีไหมพะยะค่ะเสด็จพ่อกระหม่อมฉันอยากจะเสวยนะพะยะค่ะ
เมนูเมนูนี้เมืองพ่อก็ไม่มีนะลูกนะ
ให้เจ้าเขาทวนอีกรอบสิ
มีมี
ไอ้หนูแปลให้พ่อฟังหน่อย
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย ผิวหนังมฤคาแสงสุริยาโสดนะพะยะค่ะ
อะไรอะลูกฮะรัชดา มึงไปถามใครกูถามมึงเนี่ย เอาโอ้โหเอาถุงมือมาเช็ดหน้า
ขอเดชะ
เออ
แดกกะเพราได้ไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาจะจับได้เนาะ
ผิวหนังมันลึกคา
อะไร
แสงสุริยาโสด
ผิว แสงสุริยาโสด ผิวหนังเนี่ยเนื้อป่ะ เนื้อ
ใช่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 
อืมมลึกคานี่อะไรกวาง ผิวหนังมลึกคา แสงสุริยา แดด เมื่อกี้ใครพูดอ่ะพูดเลย
ไปเกี่ยวกับเขา
มาช่วย
แสงสุริยาในแดดโสดเนี่ยคนเดียวแน่นอนองค์ราชบุตรอยากเสวย เนื้อกวางแดดเดียวผู้เจ้าค่ะ หมูไม่กินซะด้วยนะวันนี้
ใช่
โอ้ถ้าบอกอย่างนี้ตั้งแต่แรกพ่อก็รู้แล้วลูก
มีอีก
เขาอยาก
มีอีกแล้วลูกเอาสั่งมาเลยสั่งมาเลย
ไหมคะ
เป็นไรอ่ะ
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย เรดบูขอไปก่อน อืมพะยะค่ะ
เลดบูขอไปก่อน อะไรวะ
เลดบู กูยังงงกับเลดบูอยู่เลย
ไอ้หนูแปลลูกแปล
เลดบู
เออ
ขอ ขอไปก่อน
เดี๋ยวมึงไปมองอะมองไปทางคนดูสิ
โอ้โหแล้วนึกยังไงให้คนฉีดโบท็อกมาบอก
พะยะค่ะ
เฮ้ย
เลดบู นิว เลดบู กระทิง เลดบู ขอไปก่อน เลดบู บายบาย
เฮ้ย มีที่ไหนแล้วบ๊ายบายกับข้าว
ขอไปก่อน
กระทิง ผัด
เออ
ขอไปก่อนผัดแล้วก็อะไรนะ เหี้ยอะไรวะ กระทิง ผัด เสียว
เฮ้ย ใครก็มาเสียวอะไรอย่างนั้นเล่า
กระทิง ผัดเผ็ด แล้วก็อะไรนะ
นั่นแหละแค่
มีแค่นี้
แค่นี้อะอยากกินแค่นี้เองง่าย
ขอ ขอเดชะที่หลังสั่งไลน์แมนเนอะ
ๆพะยะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้แม่ครัวจัดให้ลูก
กระหม่อมฉันมีอีกนะพะยะค่ะ
มีอีกสั่งมาเลย
ไหวละพนม องค์ราชบุตรเลิกกินก่อนเถอะ
แค่นี้ก็อิ่มแล้วพะยะค่ะเสด็จพ่อ
อ๋อ
หายปวดหัวเหมือนจะเป็นหมายเกณฑ์
ไมเกน
ไม่
ลูกอยากกินมั่ง
อยากกินอะไรลูก
อยากกินอาหารอีสาน
อาหารอีสานก็เป็นพวกส้มตำน้ำตก
ไม่เอาแสบท้อง
ต้มแซ่บ
ไม่ชอบเลย
แล้วหนูอยากกินอะไรลูก
เดาเงียบ หนูอยากกินเดาเงียบ
เมืองเขากินไอ้ที่เราไม่กินทั้งนั้นเลยเนาะ
มีนะ
เมืองพ่อไม่มีลูก
มีทุกเมืองนะพ่อเดาเงียบอ่ะ
ไม่มีอาหารอีสานเมนูนี้
มี
อะไรอ่ะ
ซอยจุ
ไอ้บ้า
อะไร
ที่มึงทำมันใช่ซอยจุที่ไหนเล่า
เนี่ยซอยจุ
ที่มึงทำมันไม่ใช่ซอยจุ
แล้วเขาเรียกว่าอะไร
แล้วมันซอยเย็ก
ถึงว่าตะลึงในซอยยิกเหล่าเส้น จะเจอกันแม่นม
เฮ้ยราชครูแม่นมไหนแล้ว